สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง F A Y N W K เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวใบนี้ ที่เราทำไปเป็นตัวอย่างครึ่งหนึ่ง อันนี้ใบใบนี้สำเร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ ลายที่ทำออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ใช้ ตะกร้าสีม่วง หวายสีครีม หวายสีครีมนะคะทุกคน โครงตะกร้าสีม่วงหวายสีครีม แล้วก็ ใช้ เส้นจับตรงนี้เป็นสีน้ำเงินทองนะคะทุกคน นี่ ซึ่งเราคิดว่ามันออกมาจะไม่ไม่สวย พอทำออกมาแล้วมันก็สวยงามมากจริงๆเชียว ใบนี้จะเหลือถักจูงนางนะคะทุกคน นี่ เราจะทำการถักจูงนางให้ทุกท่านได้ดู นี่นะคะ